โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ฝนตกมาสองมื้อสองคืนแล้วครับ
สองวันเลย
ท่วมกับสิท่วมมานี่ละ ฝนตกหนักอีกแล้วฝนตกหนักอีกแล้ว
หนูไม่ได้
วันนี้ตกหนักทั้งวันเลย
หนูไม่ได้ออกไปเล่นกับเพื่อนมาข้างนอกเลยอ่ะ ไม่ได้ออกไปเล่นเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีครับสำบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ บ้านไกลบ้านไกลครับพี่น้อง ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งไกลแน่ทั้งไกลน้ำครับ เมื่อนี้ผมมีโอกาสครับได้มา ฝายทากระดันครับ ห้วยพระบางตอนล่างครับพี่น้อง มาเบิ่งครับฝนตกสองมือสองคืนครับพี่น้อง เลยพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำครับ โอ้ยเป็นตะวันซ่อนครับ เรื่องเทิงนี่คือห้วยพระบางขึ้นไปตอนบนครับพี่น้องแต่ว่า ทางใต้นี่ครับ ห้วยพระบางตอนล่างครับหรือพี่น้องหูจักกันในน้ำ ฝายท่ากระดันครับพี่น้อง เลยพาพี่น้องมาเบิ่งครับมาเบิ่งครับวิถีชีวิต ชุมชน คนบ้านเฮาครับ กับหน้าน้ำมา น้ำมาปลามีครับพี่น้องก็เลยสิพาพี่น้อง มาเบิ่งครับมาเบิ่งวิถีชีวิต ชุมชนคนบ้านเฮาครับ ว่าตอนนี้ พากัน อยู่กันจังไดหมานบ่เรา
บ่บ่
โอ้ย สร้างว่า ได้แล้วไป
บาทละโต
โอ้บาทละตัวใส่เบิ่งปลาเหมือนกันนะ
นี่เด้
ครับแสดงว่าช่วงเช้านี้พอได้แม่นบ่
ก็ได้อยู่ช่วงสายมาบ่มี
ครับช่วงสายมาบ่มีครับผมมาตอน ฝนเอี้ยนแล้วครับตอนนี้ฝนเช้าตกแล้ว แต่ว่าขับฟ้ายังไว้ใจบ่ได้ครับยังครึมสลืมสลัวเอ่อสลือครับ โอ้ยน้ำอะไรแห้ง ตาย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  โอ้ยพี่น้องเลย โอ้ย อีหยังคือขากแท้ ครับพี่น้องครับตอนนี้ ผมย่างมาฮอดหมองน้ำไหลแห้งๆครับโอ้ยมันสิกล้าข้ามไปละบาดนี่ โอ้ยไปตอนซ่อนครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นยกย่อครับกำลังยกย่ออยู่สองยกครับ ว่าพอได้อยู่ว่าสันยกย่อพอได้อยู่ โอ้ ตอนซ่อนครับ น้ำเปิดน้ำม้วนน้ำครับพี่น้อง น้ำนี่ไหลมาจาก พูดแล้วครับทางอำเภอราศีสไลด์ครับ ห้วยพระบางตอนบนครับพี่น้อง ไหลลงมาห้วยพระบางตอนกลางแล้วก็ห้วยพระบางตอนล่างครับ กลายมาเป็น ฝายท่ากระดานครับก้อนสิไหลตกแม่น้ำชีครับพี่น้อง โอ้อ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนน้ำครับ อุ้ยปลาปลาปลา ปลาแลนครับปลาแลนในน้ำครับ โอ้หลายหลายหลาย ปลาหลายครับแต่ว่าพูดถึงแหว่าบ่ค่อยถือแล้วว่า บ่ค่อยหมานแล้ว ช่วงเวลามันค่ำละมั้งครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมพาพี่น้องมา ห้วยพระบางตอนบนครับ เพื่อมาเบิง น้ำครับสถานการณ์น้ำ หลังจากที่ ฝนตกมาสองมือสองคืนครับพี่น้อง เบิงม้วนน้ำครับพี่น้องม้วนน้ำที่ไหลมาจาก ห้วยพระบางตอนบนครับ ขึ้นละครับขึ้นไปทางอำเภอราศีครับตอนนี้ไหลลงมา ห้วยพระบางตอนกลางครับพี่น้องมาเบิง พี่น้องบ้านเฮาตึกแหครับ เป็นไหนหมานบ่ โอ้ซุ่มเข้าไปเบิ่งครับว่าปลาได้หน่อยได้หลายปานใด โอ้ยบ่เห็นบ่เห็น ไปเบิ่งปลาน้ำเพิ่นเบิ่งก่อน ครับพี่น้อง ห้วยพระบางตอนกลางครับกับห้วยพระบางตอนล่างซึ่งอยู่ข้างล่างนี่ครับฝายท่ากระดานครับ ตัวนี้เพิ่นเอิ้น สะพานดอนยางครับหรือว่าที่พี่น้องรู้จักดีในนาม เอ่อในเอ่อเพจที่ผ่านไปครับพี่น้องตะวันร้อนที่ดอนยางครับ มื้อนี้ผมเลย มีโอกาสได้มา เบิ่งเพิ่นตึกแหครับ มาตึกแหโอ้ยน้ำก็หลายเนาะ ใส่ละปลาเป็นตัวยังไงปลาดครับพี่น้องเอ้ยพุ่น ปลาในบุงนั่นไหมปลาด เป็นล้านล้านครับพี่น้องเป็นล้านล้าน ปลาหยังล่ะปลาปลาเข็งบ่แล้วปลาหยังเทปลาเขาได้นี่ปลาหยังโอ้ปลาขาว
ขาว
โอ้ครับปลาขาวครับเต้นดองแดงดองแดงครับ ครับเอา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 หมานอยู่หมานอยู่ แสดงว่าปลาช่วงเช้านี่หลายแม่นบ่
มีอยู่มีอยู่เหมือนกัน
โอ้มื้อเช้านี่หลายอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้มัน
หลายนี่ปลาเข็ง
ช่วงบ่ายครับบ่ายสามโมงแรงครับ ปลาก็อาจจะ บ่ค่อยมาครับบ่ค่อยลงครับลงแต่ว่าปลาก็หลายครับปลา เป็นแพเลยครับในน้ำครับ คุณครับพี่น้องอีกฝั่ง <laughs> อยู่ฝั่งสะพานข้างคุณครับอยู่หัวสะพานข้างคุณครับ เกือบสิบครับอยู่หันครับ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำครับ เป็นตอนซ่อนน้ำครับพี่น้องเลย โอ้ยน้ำจังไหนจึงไหลเป็นตะยานแท้ ปาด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 ครับพี่น้อง นี่ครับสะพานดอนยางครับ ครับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นอยากฮู้ผู้เพิ่นอยากเห็นกันนี่ครับว่าน้ำสะพาน ดอนยางนี่น้ำน้อยน้ำหลายปานใดครับผมก็เลยสีมารายงานให้ทราบครับว่าตอนนี้น้ำหลายครับน้ำหลายแล้วน้ำเขาปลาหูลิงครับ นี่คือตอนบนครับนี่น้ำกำลังไหลลงสะพานครับ โอ้ยตึงๆเลยครับ บ่มีผู้ใดกล้าลงไปเล่นน้ำแถวนี้หรอกครับเพราะว่าเป็นตะยานแห้ง ครับมีแต่พวกมาพากันมาตึกแหมาตกปลาครับ มาเบิ่งครับใต้สะพานครับเป็นจังได น้ำหน่อยน้ำหลายปานใดเพิ่นว่า ครับนี่คือน้ำใต้สะพานครับ ครับนี่คือน้ำใต้สะพานครับ เอ้ามาแล้วไปยังตกปลา ไปยังล่ะ โอ้ปลาสูตรอ้าวกำลังก้อยแสบครับพี่น้อง ครับนี่คือทางใต้สะพานครับน้ำไหลอู้ไหลเป็นตะยานครับ อันผู้สิลงเหลนอากาศลงเหลนมอนอนี่ น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ สามโมงกว่าแล้วครับบ่ายสามโมงกว่าแล้ว พี่น้องก็ยังพากันตึกแหอยู่ ครับ น้ำมาปลามีครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ครับเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับคลิปหน้ามาพอกันไหมครับอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เนี่ยก็แล้วกันครับ สบายดีครับ